เอาให้โยให้สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่หอครับพี่เกียรติแม่นะฮะทุยไม่ใช่นะฮะ ผมอยู่กับผมนะ Petja นะครับวันนี้ครับเราก็จะมารีวิว add-on นะครับ add-on นั่นก็คือคล้ายๆ mod นะครับ add-on ในวันนี้นั่นก็คือ add-on อ่ะเราไปชม add-on กันเลย <laughs> จำชื่อไม่ได้ นะฮะก็ add-on นี้นะฮะจะเป็น add-on เกี่ยวกับการสู้รบนะฮะ ก็นะฮะชุดพวกนี้นะฮะถามว่า craft ยังไงก็ craft ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นชุดเกราะ โซ่ครับ ชุดเกราะโซ่นี่ก็หาได้ตามพวกซอมบี้ฮะ นี่ใส่ละเท่ เลยแล้วต่อไปนะครับนั่นก็คือปืนนะฮะปืนนี้ครับก็จะทำการยิงลูกกระสุนออกมานะฮะแล้วลูกกระสุนนั่นก็คือ ไม่ใช่ไฟแช็กนะฮะอันนี้เตรียมไว้ เออ อันนี้นั่นเองนะถามว่าปืนนี้มันคราฟยังไง เนี่ยโอ๊ย ปืนนี้ก็คือธนูนั่นเอง ก็คราฟอย่างนี้เลยฮะ เวลายิงเราทำยังไงแล้วก็กดค้างฮะ โอ๊ยนี่มันเทรดละ กดค้างฮะปืนก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็จะยิงฮะโป้ง damage ก็เท่ากับธนูฮะ ปัง สามารถลดกระสุนได้เหมือนเดิมนะ ต่อไปนะครับเป็นมีดนะครับเป็นมีดก็สามารถเฉาะคนได้เหมือนเดิมมามีดนี้ก็สามารถรับได้เหมือนเดิมนั่นก็คือ นี่นะขันดาบเหล็กฮะนั่นก็คือใช้ไม้เหล็กสองอันนะ ต่อไปนั่นก็คือ ที เอ็น ที นั่นเองนะ ที เอ็น ที ก็จะเปลี่ยนรูปเป็นอันนี้ครับ ก็อันนี้ก็ เหมือน ที เอ็น ที ทั่วไปนะคะแค่เปลี่ยนรูปทรงนะ ให้มันดูแบบยังไงอะโหดร้ายมากขึ้นแต่ที่ไหนได้ฮะไม่ตายเลยครับ ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับทุกคนอาจจะคิดว่าอุ้ยมันน่าสุดยอดนะที่จริงนูบมากๆครับ มันแทนที่กับ snowball นะครับ ก็มันก็ โยนเหมือน snowball อะ กดค้างมันก็จะโยนปิ้ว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  สิบชาติก็ไม่ตายอะฮะเนี่ย เนี่ยคนดู สิบชาติก็ไม่ตายฮะ อืมเหมือนแรงแต่ไม่แรงต่อไปนะครับนี่ก็คือบอมซูก้าครับแต่ที่ไหนได้ฮะไม่ใช่บอมซูก้าฮะ Ender Pearl ทุย ก็ชื่อ Ender Pearl นั่นเองฮะ แต่เราจะสามารถฆ่าได้อีกแบบหนึ่งนะนั่นก็คือ เล็งไปที่เป้าหมายฮะ โอ้ย เห็นเราก็เล็งก็ได้นี่เป็นแลบนะฮะแลบ add-on นะก็เล็งไปที่เป้าหมายฮะแล้วก็ warp ไปฮะมันก็จะเสียเลือดอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปด้านหลังก็ได้ฮะ สมมติว่าเฮ้ยศัตรูอยู่นู่น warp ไปด้านหลังตึกตึกตึกตายอย่างเงี้ยฮะ ก็นะครับ add-on นี้นะครับก็ ใครอยากเล่นก็ ต้อง แท็ก ไอ ดี ไลน์ผมมาก่อนนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ Petja Castertv นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อของผมทางไลน์ไว้ใต้ คลิปนะครับ ก็นะครับ Add on นี้ครับก็เป็น Add on ที่ดีมากนะคะวันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากฮะ Add on นี้ก็มันก็แบบยังไงไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะคะวันนี้ก็หมดเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ ไอ้จบ